ปลูกมัน ไปปลูกมัน ปลูกมัน ปลูกมัน ดินมันยุบเหรอ ฝนตก
ไถเอาเนาะ เวลาฝนตก
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาครับ ป่ายางครับ มาเก็บหัวมันครับมื้อนี้ เพิ่นปลูกมันแล้วก็มาเก็บหัวมัน หัวมันหลกแล้ว หัวยังเหลืออยู่ครับผม เก็บไปให้งัวครับ บรรยากาศครับผม บ้านไร่บ้านนา มาเอาหัวมันไปให้งัวครับมื้อนี้ หนองปลาไหล ชาแนลครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม อยู่ไฮ่อยู่นา มาเอาหัวมันครับ เพิ่นถอนมันแล้วก็หัวมันมันเหลือหลาย ก็เลยมาไล่เก็บครับผม ครับ นาพี่น้องครับผม บรรยากาศนานะครับ กระต๊อบ อยู่สวนยาง พู้นล่ะครับ นาเขาเจ้าดอกครับ บ่แม่นนาของดอก มาเก็บดูกมัน มาเก็บหัวมันไปให้งัวครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เพิ่นหลกได้หลายมื้อแล้ว ถอนได้หลายมื้อแล้ว หัวมันมันเหลือ เพิ่นไถปลูกใหม่ก็เลยมาไล่เก็บไปให้งัวครับผม เอาไปขายได้ไหม ขายได้เป็นพันนะ โอ้ แดดเพิ่งออก อยู่นู่นแดดไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวพี่ แดดไม่ออกเลย
มันไปแล้วนะ
หมดนี่ก็พอแล้ว ใส่รถเข็นไปใส่รถเอาครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ ครับ มัน เก็บไปให้งัวครับ โอ้ เก็บไปขายก็สิได้เงินหลายอยู่ แล้วพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเอาไปให้งัวครับผม ครับ นี่ก็เป็นดูกมันครับ ดูกมันปลูกบ่เบิด รอไปปลูกไฮ่อื่น นี่ครับ ดูกมัน ปลูกบ่เบิดครับ รอไปปลูกไฮ่อื่น มาหาอะไรเก็บหัวมันไปให้งัวครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับผม ได้หลายอยู่ครับผม หัวมันครับ ไปให้งัว
พ่อเร็วๆ เปิดรถเร็วๆ เปิดรถ เปิดรถ
เออ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิด
เร็วๆ ให้หนูขึ้น
เออ เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวไปรัดแม่เขาตรงนู้น
หืม แม่เขาตรงนู้นทำไมอ่ะ
เออ
พ่อทำไมอ่ะพ่อ
อากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับผม ตัวน้อยกับป่วนครับ โอ้ มาหน้าอย่ากลับแต่บ้าน
เอาเท้าขึ้นไป มันเดือดร้อน เท้าข้างบนนู่น เท้าขึ้นไปนู่น ขึ้นไปแล้ว
หมาใครวะเนี่ย หมาใคร นู่น นู่นขาวๆ น่ะ
ใครไม่รู้ ขโมยขนมมาไปเนี่ย
เนี่ย ตัวนั้นนะ
หญ้าใครตัดของเขาเนี่ย
หญ้าเขาปลูกหรือเปล่า หญ้าเขาปลูกหรือเปล่า
เขาปลูกไม่รู้ โอ้ย ประเทศไทย
หญ้าให้ไอ้
โอ้จะขับเองด้วยเหรอ ไปมันทำอะไรเนี่ย
ในมัน
แล้ว ดูดิมันขับอะไรไปมา
จัดเบียร์สัก4 ขวด ขายมันครับมันนี่ฮะ
บาทคนละครึ่งกับยายหลัง มาแล้วแล้ว
อืม ไว้ครับ